บทที่1 4บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสูตรต่างอีกังสมัยยังพระควาสักเกสูวิหารติกะปิละวัตถุสมิงมหาวันนี้มหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงกันจมัตเตหิพิขุสเตหิสัพเพหิวะอาหารหันเตหิทัสสหิกะจะโลกะทาตูหิทเทว,วตาเยปุเยนะสันิปติตาของติพระควันตัางทัศนายะคิขุสังคันจะอะทะโขจะตุน,นังสุทาวา สากายิกานางเทวานางเอตัดะหูสิษยยังโขภาควาสักเกสุวิหรารติกปิลาวัตถุสมิมหาวันีมหาตาพิขูสังเคนะสัททิปจมัมมาเตหีพิขุสติห,สตหิสัพเพหวัสปา,ารหันเตหีทัสหิจะโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปติตาหงติพระขวันตงังทัศนายพิขูสังคัญจะยันนูนะมายัมปิเยนะ พระวาเตโนปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตาวาพระวัโตสัตติเกปจเจกะคาถาภาเสยามาติอะะัะโหตาเทวตาเสยเสยัถาปินามะพระลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาภาหังปะสาเรยะปะสาลิตังวาภาหังสัมมินเชยิยะเอวามีวะ สุทธาวาสิสุเทเวสุอันตะละหิตาพระควมโตปุระโตปาตุรตระหังสุอะทาโคตาเทวตา,วตาพระคัมตังอภิวาเทวตาเอกามันตังอะถังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาอาพาัพะวโตสันติเกอิมังคาถัางอะพะสิมหาสมมาโย ปะวะนัสมิงเทวากายาสมาคตาอาคตามหิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวาอาระอปราชิตสังคันติอัทาโคอ,อปร,ราเทวตาพระขาวัตโตสัมติเกอิกมังคาถังอาภาสิรตตระพิขาโอสามหาทหังสุจิตตังอัตนโนอุชูกะมะกังสุสารถีวะเนตานิพะ หิตะวะอินทิญานิรักขันติปันธิตาติอัฏฐโคอัปปาราเทวตาภควาโตสติเกอีมังคาถาังอาภาสิเชวตวากีลงังเชตวาปะนีปะลีคังอินทะคีลังโอหัจจะมะมีชาเตจะรัติสุทาวิมะสาวิมะราจักขุมมตตาสุนันตาสุสูนาคาติอัฏฐโคอัปปาราเทวตาภะภาคะ ว่าโตสันติเกอีมังคาทางอาภาสิเยเกติพุทธังสารนังคาชามิไอพุพทธังสารนังคะตาเสนเตคามิสันติอาปายาภูมิมงตหายาภามาหุนงังเทสังเทหันเทวากายังปริปูเรสันติติอัฐะโหอาปราทิวิขุอามันเตสิเยปุเย,ยนะพิขะเวทัสสุโลกะทาโตสุ เทวตาสันนิปติตาหุติตถาคตังทัสสนายะพิขุสังคันจะเยปิเตพิขเวอหิสุงอติตมัทถะอติตมัทฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวัตานังเอตะประมาเยว,วเวเทวตาสันนิปติตาอาหิสุงเซยญาถาปิไมหังเอตะ หิเยปิเตพิกเวภรวิสสติอานาคตะมัทานังอาลหันโตสัมมาสัมพุทาเตสัมปิภัควันตานังเอตะปรามาเยวะเทวะตาสันนิปฏิตาพรวิสสติเสยยะถาปิไมหังเอตะราหิตาจิคิามีพิกเว เทวกายานังนามิกิตตยิสามิพิกเวเทวกายานังนามิเทศิษสามิพิกเวเทวกายานังนามิตังสุนาถสาธุกังนมะสิกะโรธาอภิษสามิสามิติเอวัมพันเตติโหเตพิขุพระขวาโตปัจจโสสงพระวาเอตัหาอุจะสิ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมมาตหัสิตา เยสิตาคิริคพะรังปะหิตตาสมาธิตาปุถูสีหาวะลลีนาโลมะหังสามิสัมพุนูโพธาตมะนะสาสุทธาวิปสัสสนะปะวิปสัสสนะมะนาวิอาพิญญะโยปัญจัตเสย,ยัตาวา วะเนกาปิละวัฒเวตโตอมัตยิสถาสาวกิาสนีละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเตจะอาตัมะการุงสุตตะวาพุทธัสสะสนังเตสัมปะตุและหุยนังอะมนุสานะทัสสนังปะเกทะสัตมัทขุมสหัสสังอทะสัตติงสัตตังเอเกสหัสสนังอะมะนุสานะมัทขุม อเปเกนันตะมัทธคุงที่ศาสภาภูถาลรหงตันจะสพังอภิญญายะวะวะ,วะ,วะคิตวานาจักุมาตาโตอมัตยิสถาสาวกศาสนีระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานถฐพิกาโวเยวัน เยโวหังกิตตายิสามิทิราหิอนุปุพพโสยตัสสะหัสาวะยะขาภุมมากะปิลวัฏถวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวัโตยะสิโนโมทัมนาภิกขมุงภิกขุนักสมิติงวะนังจะสะหัสาเหมะวตายะขานานตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยัสสิโนโมทัมนาภิกขมุงภิกขุนักสมิติงวะนัง สาตาคีลาติสหัสายะขานานตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสินโนโมทัมนาภิกามงภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเตโสลสหัสายะขานานตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวณนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกามงภิกขุนังสมิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายาขานานตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวณนาวันโตยัสสินโนโมทัมนาภิกามงภิกขุนังสมิติงวานังกุมพิโลราชาคหิโกเวปุลสัตนิเวสะนัง พิญญาโยนางสะตะสะหัสสังยะขานางปะยิดูป,ปาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสปาคัาสมิติงวานางปุริสะปุริมันจะที่สังราชาพระตะรัโธปัสะสะติคันทพานางอาทิปติมหาราชายาสัสิโสพุตตปิต,ตาสัพพะโวอินทานามะมหัพลาอิทิมันโตชติมันโตวะนาวันโต,ววนนตยาสัตสีโนโมทามานาภิกกรรงภิกขุนางสมิติงวานาง พระคินานจจะที่สังราชาวิรุณหงกั菩萨สติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโซปุตตปิตัสฤฤภะหะโวอินทนามามหาพาัพพะราอิทิมันตโตชุติมันโตวันวัตโตยัสสิโนโมธทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวานางังปัจฉิมัญจะที่สังราชาวิลูปะโคปัสสสตินาคานังอาทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสภะหะโวอินทนามามหาพาัพพะราอิทิมันตโตชุติมันโตวันวัตโตยัสสิโนโมธทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวานางังปุตตะลัมจะที่สังราชากุเวโรตปัสสสติ ยัขานางอธิาาาาสสตติมหาราชายสัสสีโสปุตตาปิตัสภะโวอินทัมนามหาภราอิทิมันโตชุติมโตวันนวันโตยัสสินโนโมทามนาภิกามุงพิกุนังขมิติวะนางปุริมาทิสังทัตตาปโถท่าคีเนนะบิโุหาโกปาชีเมนะวิลุปะโคกุเวโลอุตะลังทิสังจัตตารลเตมหาราชาสมันตจัตุโรทิสาทัทธละมานาอัตถังสุวะเนกาปิละวัฒเว เตสังมายาวินีทาสาอาคูปันจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิคูจะวิคูโตสวสหจันทะโนกามาเสโยโจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะ,ปะปะนาโทโอปะมันโยจะเวทเสโตจะมาลิมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนารุราชาชาโนสะโภอากูปัญจสิีโขเจวะ ติมพาดูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะดราชาโนคันทัพพาสหรา,าชุพิโมทัม,มานาภิกามุภิขูนังสมิติงวานังอัถาโคนาพระสานาคาเวสาระสาหาตัดชากากรมพรรัสาตะตาอาคปายาคาสาหายาติพิยามุนาทัตตัฐาจะอาคูนาคายาสาสิโน เอราวัณโนมหานาโคสโสภาคัสมิติวะนางเยนาคาดาเชส,สะหะสานะหะดันตินิภาทิชาปักิวิสุทธจักขูเวทะเวหายาสาเตวะนะมาชาปัตตาจิตตาสุน,านนานสุปันนาอิติเต,ต,ตสะนามังอะภะยันตะทานาคาดาชาณมาสิ สุปันนะโตเขมะสะเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะวาหะยันตานาคาสุปนาสารณะนะมะกังสุภุธังชิตาวชิระหัตเินะสะมุทังอสุราสิตาพาตะโลสาวะวัเสเสต,เติทิมันโตยัสสีโน กาละกัญชามหาพิสมาอสุรานาคเวภาสาวีปะจิตติสุจิตติจะมหาราโทนาุุจีสหะสตาาันจะภรริปุตานังสัพีเวรูจะนามกาสันในหิตวาพระอินสีนังดาหุคัดทะมุปาคะมุงสัมโยนาสัมโยธานิพัฒนเตพิขูนางสมิติวะนาง อาโปจะเทวาปัตวีจเตโชวาโยตทาคะมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยัสยะสาสะหะามิตราการุณากายิกาอาคูเทวายัสาสินโนทสัสติทัสทากายาสาเพ นานาสัวันนิโนอิทิมันเตยชิติมันต,วน,ตวนาวันเตยยศสิโนโมทมนาทิกมุงพีุนาสมิติว่านางเป็นทูจเตวะสาหาิจ่าัสมาจ่าทุเวยะมาจันทสุป,ปนณิสาเทวาจันทามาคูปรัขิตาสุริยสุปนณิสาเทวาสุริยะมาคูปุร,กข,ร,ปปร,ปรกขิตานาัขาัดตานิปุรกิตาวาอาคูมันทะวละาหกกา วัสูนังวาสโวุสิโทสโกูปาคาัสิปุรินธาโททัสเศติทัสธาปายาจัปปนานาตะวณนนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันาวัน,ตวน,วนตว as as โตยัสสิโนมุทามานาพิกมุงพิกุนางสมิติงวะนางอถา,าคูสาหาคูเทวาชลาลอดมาคิสิขาลิวะพา,าลิทักาจะโรชาจะอุมาปุปพนิพาสิโนวัลุณาสาหะาธัมมาจะอะจุตตาจะอนิชากา ตุเลย,ยะรูศิราอาคูอาคูวาสวาสนิวะนิสีโนทัสิตีทัศตากายาสัพเพนานตัตวนันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันวน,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 นานโตยัสสิโนมธัมนาพิกาบุงพิกุลังสมิติวะนังสัมมานามหาสมนามนุสสามนามุสุตมาคิทาปะทุสิกาอาคูอาคูมนโนปะทุสิกาอะถาคูหะระโยเทวาเยจจโลหิตะวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสสิโนทัศติทัศธา,ากายาสาเพน,นานตตะวน,นิโนอ,อิทิมัตโตชติมัตโตวนาโวนาตโตยสัสสสิโนมุทัมนาธิกมุงพิกุลอัสมิติงวานังสุกกากรุมหาอรุณาอา,า,อาโคูเวคะนัสาสาหะโอทาตะไคหาปามุขาอาคูเทวาวิจนะักขนาสะมามัตาหารพระชามิสกาจะยะสัสสสิโนทะทะนะยังอาคาปาชุมโน โยธิสาอะพิวัสิติทัเสเตทัถสถากายาสาเพนานา,ตานตตะวณิโนโอิทิมโตชุติมัโตว,วันนาวโตยัสสสินโนโมทามานาพิกบุงพิกขุนังสมิติงวานังเขมิยาดุสิตาณายามากัตถา,าจะยัสาสินโนสัมพิตะการามะเสยถาโชตินามาจะอาสะวา นิมมานะระติโนอาคูอัฏฐาคูมะระนิมมิตาทัสตีทัศธากายาสเปนานตาตะวานินโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสาสินโนโม,มทามนาอภิกรรมุงพิขูนางสมิติงวะนังสัทเทเตเทว,วะนิกายาสาเปนานตาตะวานินโนนามันวะเยนะอะคันฉุงเยจันเยสะทิสาสะหะ ปะวุฒชาติมะขีลังโอคตินนะมะนาสะวังทักเขมูมตะทกเขโมคตะดังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพามาปะระมันโตจะบุตตาอิทิมาโตสะหะสันนางกุมาโรติดโสจะโสปาคัสมิติงวะนางสหาสะพระมะโลกานาง มหาพรม,มาพิสิาติอุปปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะยะสัจสสโสทัสเตติอิสราอาคูปเจกะวาสะวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัสเทวอภิกกันเตสินเทเทเวสะพมทีมาลสมาอาภิกามิ ปัสกากันหัสะมันทิยังเอทะคันหะทะพันทะทะลาเกนะพันทะมัตถูสมันตาปัติวาเลทะมาโวมุนจิตทะโกจินังอิติตัทะมหาเสโนกันหะเสนังอะเปสะยิปานินาตะรับมหาหัจะสะรังกัตวานะเพระวังยะถาภาพยะถาปาวุสะโกเมโคอะ ภณนะยันตวสวิชุโอตทาสสปจุทา,จจทาวติกลางพุโทโธสหกังสังกุธโธอสะโยวะสตันจสะสพังอภิญญายะวะวะว,ะวะิตวานะจักุม,มาตตุอมันตะยิสัถาสาวกิสัสนีละเตมาละเสมาอภิกันตาเต,ตวิชานาถภิกขะโว เตจะอาตัปะมกะกะรงสุตวาพุทธะศา,าสนังวีตลาเคหิตปะกามุงเนสังโรมปิอินชะยุงสัพเพวิชิตะ,ะสังคามาพระยาติตายสัสสิโนโมทันติสาหภูเตเหหวาสะสาวกาเตชะเนสุตาติ